คู่เด็ดพิชิตใจสามีไม่อยากให้สามีมีเมียน้อยนะคะ หรือไม่อยากให้แฟนไปมีกิ๊กนะคะ แนะนำเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปัญหากวนใจของตัวเราและตัวแฟนนะคะ ต้องคู่นี้เลยค่ะ สบู่ยาหยีนะคะ ก้อนนี้นะคะใช้ได้นานมากๆ ช่วยในเรื่องของลดนะคะ กลิ่นทันทีนะคะ และก็ลดแบคทีเรียนะคะ ได้ถึง 99.99% ทำให้น้องสาวขาวอมชมพูขาหนีบนะคะ แคมใหญ่นะคะ เขียวค้ำขาหนีบดำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถผลัดเซลล์ผิวให้ขาวขึ้นได้นะคะ ตั้งแต่ก้อนแรกเลยนะคะ รับรองเลยว่าไม่ต้องปิดไฟปิดตาแล้วนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของฟิตกระชับตอดแน่นหน้าอกหน้าใจเต่งตึงนะคะ แล้วก็หน้าท้องยุบกระชับ เอวเล็กเอวคอดนะคะ ขับของเสียออกมาได้ดีมากๆ ใครเป็นตกขาวมีกลิ่นนะคะ ปวดท้องประจำเดือนหรือลมออกนะคะ ไม่ฟิตกระชับนะคะ ทานตัวนี้วันละ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ ช่วยให้น้องสาวของเราเนี่ยฟิตกระชับตอดแน่นนะคะ มัดใจสามีที่สำคัญเลยช่วยในเรื่องของสุขภาพของเราด้วย ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเก๋เป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ การันตีว่าใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ แล้วก็ใช้ดีจริง ส่วนตัวทานมา 6 ปี ส่วนตัวนี้ขายมา 4 ปี ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลมีทุกอย่างให้ตรวจสอบนำเข้าอย่างถูกต้องนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาแค่ซองละ 35 บาทนะคะ ชิ้นละ 35 บาท สามารถคะกันได้นะคะ 3 ชิ้น 100 นะคะ มีโปรโมชั่นซื้อ 9 แถม 1 รับรองเลยว่าคู่นี้ถูกดีการันตีว่าเห็นผลจริงค่ะ